มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับกวางน้อยหลวงปู่สงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย มีชาวบ้านคนหนึ่งได้นำลูกกวางมาถวายให้หลวงปู่ เป็นลูกกวางตัวผู้ ยึดถือหลักเอาไว้อย่างหนึ่งคือ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ตัวเมียท่านจะไม่เลี้ยงเลย กวางน้อยตัวนี้กำลังซน หลวงปู่ก็เอาชายจีวรที่ท่านฉีกมาผูกคอไว้ มันก็เที่ยวของมันไปตามประสาเพราะไม่ได้ผูกมัดแต่อย่างใด บางครั้งไปกินพืชผักของใครเข้าเจ้าของโกรธก็ไล่ตีเอา มันก็วิ่งหนีกลับมาวัด เพราะความเกเรซุกซนของมันนี่แหละทำให้โดนดีเข้าจนได้ มีคนเอาปืนลูกซองยิงมันแต่ทว่าด้านยิงไม่ออกหลายครั้งจนลือกันว่ากวางตัวนี้หนังมันดียิงไม่ออก วันหนึ่งมันออกไปกินยอดพลูของครูคนหนึ่งเข้าที่บ้านข้างวัด ครูคนนั้นก็เอาไม้ไล่ตีปากก็ตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย พอตกกลางคืนกวางตัวนี้ชื่อไอ้น้อยก็แอบเข้ามากินยอดพลูที่เหลือจนหมดครูคนนั้นโกรธมากมาเล่าเรื่องแบบฟ้องหลวงปู่ให้ท่านฟัง ท่านก็หัวเราะพูดลอยๆว่าก็ครูอยากไปด่ามันทำไมไอ้น้อยมันไม่ชอบให้ใครด่า ครูคนนั้นก็เก็บเอาความแค้นไว้ในอกเงียบๆหลังจากนั้นได้ไปติดต่อกับคนรับซื้อสัตว์ป่าเพื่อที่จะขโมยไอ้น้อยกวางของหลวงปู่เอามาขาย สมคบกับอีกคนนึงเตรียมขโมยไอ้น้อย แล้ววันนั้นไอ้น้อยก็ได้รับกรรมถูกจับตัวเอาขึ้นบนรถไปหมายจะนำไปขายในกรุงเทพที่บนรถบรรทุกไอ้น้อยมานั้นมีสัตว์ป่าอีกหลายตัวรวมอยู่ด้วย รถได้แล่นออกมาจากชุมพรจวนจะถึงเขาหินช้างก็เกิดยางแตกขึ้นในระหว่างเปลี่ยนยางอยู่นั้นไอ้น้อยกวางของหลวงปู่ก็หลุดหนีออกมาได้ ไอ้น้อยได้ไปเที่ยวอยู่แถวแถวพ่อตาหินช้างบ้านยายไทยแถวน้ำตกกระเปาะอำเภอท่าแซะอยู่ระยะหนึ่งจนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่ไอ้น้อยกำลังเที่ยวหาอาหารอยู่ในเวลาเช้า ไอ้น้อยก็หารู้ตัวไม่ว่าความตายกำลังจะมาเยือนมันอยู่แล้ว ขณะที่มันกำลังเพลิดเพลินเล็มยอดหญ้าอยู่นั้นก็ได้มีชายผู้หนึ่งชื่อว่านายหวิน กำลังจะยัดเยียดความตายให้กับไอ้น้อยด้วยอาวุธปืน นายหวินได้สับไกปืนเพื่อที่หวังจะล้มไอ้น้อยให้ได้แต่สองครั้งสามครั้งก็แล้วกระสุนของนายหวินก็ไม่ระเบิดแต่ทำไมจึงทำอะไรไอ้น้อยไม่ได้ มันกวางอะไรกวางของใครทำไมจึงยิงไม่ออกแปลกนักนายหวินลำพึงลำพันอยู่ในใจ ขณะที่นายหวินครุ่นคิดอยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นผ้าสีเหลือง คือผ้าพระผูกที่คอของไอ้น้อย ด้วยความมั่นใจในฝีมือของตัวเอง ประกอบกับดวงของไอ้น้อยมันถึงฆาต เหมือนกับคำที่กล่าวว่า ถึงคราวตายแน่นอน ทางแก้ไม่มี ตายแน่เราหนีกันไม่พ้น จะเป็นราชาหรือเป็นมหาโจรต้องทิ้งกายสกลสู่เชิงตะกอน นายหวินได้เข้าไปปลดผ้าสีเหลืองที่ผูกคอไอ้น้อยไว้ ซึ่งเป็นเศษผ้าจีวรของหลวงปู่เอาออกจากคอไอ้น้อย อนิจจาความตายกำลังมาเยือนไอ้น้อย เมื่อดวงมันถึงฆาตมันก็ทำอะไรไม่ถูก ธรรมดาแล้วมันไม่ค่อยจะให้ใครเข้าใกล้ตัวมัน ยกเว้นเสียแต่หลวงปู่และกับคนที่มันรู้จักมักคุ้นเท่านั้น แต่เพราะสัตว์มันไว้ใจคน จึงหารู้ไม่ว่าคนคนนั้นกำลังหยิบยื่นความตายให้ นายหวินปลดผ้าเหลืองออกจากคอไอ้น้อยแล้วก็รีบวิ่งกลับไปยังบริเวณที่ได้เอาปืนพิงไว้กับต้นไม้ใหญ่ จากนั้นก็เบนลำกล้องปืนกลับมาสู่ตัวไอ้น้อยอีกครั้ง พร้อมกับลั่นไกดังปัง เสียงปืนดังสนั่นลั่นป่า ผู้ชำนาญเสียงปืนถ้าได้ยินเสียงก็จะบอกได้ว่า กระสุนเข้าเป้าอย่างแน่นอน ไอ้น้อยมันล้มทั้งยืนในขณะที่ปากของมันยังคาบยอดไม้อ่อนอยู่ แต่ว่ามันไม่มีโอกาสที่จะได้เคี้ยวอีกต่อไป เลือดแดงฉานทะลักออกจากท้องราวกับสายน้ำ ตาของไอ้น้อยนั้นค้าง แต่หากมันมีความรู้สึกสักนิดก็จะสงสัยว่าทำไมวันนี้จึงสั้นเสียเหลือเกิน เรากินอาหารมื้อเช้ายังไม่ทันอิ่มก็มืดเสียแล้ว โอ้อนิจจาความตายไม่เคยเว้นใคร แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ฝ่ายนายหวินมือเพชฌฆาตดีอกดีใจที่ได้ล้มไอ้น้อยลงได้ ใครล่ะจะแน่กว่าเรา ภรรยาของหวินอยู่ที่บ้านตกใจโดยไม่รู้สาเหตุ ตะโกนบอกเพื่อนบ้านใกล้เคียงว่าหวินยิงกวางหลวงปู่หวินยิงกวางหลวงปู่ ทั้งที่มิเห็นกับตา เพื่อนบ้านเมื่อได้ยินดังนั้นก็พากันไปดู จึงพบว่าหวินกำลังชำแหละเนื้อกวางตัวนั้นอยู่ บางคนก็คิดอยากจะช่วย แต่ในขณะนั้นเองกลิ่นอุจจาระก็ส่งกลิ่นตลบอบอวน โดยไม่ทราบสาเหตุที่ไปที่มาของกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ หวินและเพื่อนบ้านช่วยกันตรวจสอบก็พบว่ากลิ่นนั้นมาจากซากกวางที่ถูกยิงนั้นเอง ในที่สุดก็ไม่มีใครเอาเนื้อนั้นไปได้เลยแม้แต่น้อย เพราะเหมือนจะเหม็นจนไม่มีใครกล้าเข้าไปแตะต้อง ฝ่ายหวินเองเมื่อเห็นเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นก็เริ่มตกใจกลัวจนใจเตลิดเปิดเปิงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า กวางที่ตัวเองล้มกับมือกลายเป็นอุจจาระไปได้อย่างไร ในขณะนั้นสติวิปลาสขึ้นมาในบัดดลนั้นเองจึงวิ่งเตลิดเปิดเปิงกลับบ้านไม่ถูกเพื่อนบ้านกับภรรยาของหวินเมื่อทราบดังนั้นจึงได้ไปบอกกล่าวขอโทษหลวงปู่ที่วัดเจ้าฟ้าสาลาลอยว่า หวินมันยิงกวางเสียแล้วละหลวงปู่ หลวงปู่ก็กล่าวว่าคนยิงมันบ้านายหวินก็บ้าไม่ได้สติตั้งแต่บัดนั้นจนถึงทุกวันนี้ จะด้วยกรรมที่หวินทำลงไปหรืออะไรเราเองก็ไม่ทราบได้แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนายหวินเพราะนายหวินไปยิงกวางของหลวงปู่ตาย หลวงพ่อวิริยังเดิมชื่อวิริยังบุญทีกุลเกิดวันที่ 7 มกราคม 2463 ที่บ้านพักบริเวณสถานีรถไฟปากเพียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ท่านเป็นบุตรคนที่ 5 ในจำนวนพี่น้อง 7 คนของท่านขุนเพ็ญภาชนารมณ์และนางมั่นบุญทีกุลเนื่องด้วยท่านขุนผู้เป็นบิดาเขารับราชการเป็นนายสถานีรถไฟ จึงจำเป็นจะต้องโยกย้ายที่อยู่ไปประจำที่อื่นอยู่บ่อยครั้ง ครอบครัวก็ต้องย้ายติดตามไปด้วยเมื่อครั้งบิดาได้ย้ายมาประจำอยู่ณสถานีรถไฟบ้านใหม่สำโรงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานับว่าเป็นความโชคดีของครอบครัวบุญทีกุลที่ได้มาพบกับพระอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานรูปสำคัญ และท่านยังเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอีกด้วยนั่นคือพระอาจารย์กงมาจิระปุณโญ และด้วยบิดามารดาของเด็กชายวิริยังเป็นผู้มีความชอบในการทำบุญเข้าวัดฟังธรรมอยู่สม่ำเสมอเด็กชายวิริยังจึงมีโอกาสได้ติดตามท่านทั้งสองไปที่วัดบ้างแต่ก็ด้วยวัยที่ยังเด็กเกินไปในขณะนั้นจึงทำให้ยังไม่มีความสนใจในการปฏิบัติสมาธิเลยหากแต่ยังคงชอบเที่ยวเล่นสนุกไปตามประสาของเด็กๆทั่วไป เด็กชายวิริยังเมื่ออายุได้ 11 ขวบได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนวัดสุปัตนารามซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในขณะนั้นของจังหวัดอุบลราชธานี ที่ต้องย้ายมาเรียนที่นี่ก็เพราะว่า บิดาได้รับคำสั่งให้ย้ายไปปฏิบัติราชการณสถานีรถไฟวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีและที่โรงเรียนวัดสุปัตนารามนี้เองเด็กชายวิริยังได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายทั้งกีฬาและการสมัครเป็นลูกเสือชาวบ้าน หรือแม้กระทั่งเข้าโบสถ์ฟังธรรมในวันพระแต่ด้วยความเป็นเด็กจึงไม่ได้ให้ความสนใจในการเข้าวัดฟังธรรมมากนัก พยายามที่จะหาวิธีหลีกเลี่ยงอยู่เป็นประจำเรียกว่าพอหลบหนีได้ก็หลบหนีไปกันเลยทีเดียว เมื่อเด็กชายวิริยังเรียนจบชั้นประถมพอที่จะอ่านออกเขียนได้แล้ว บิดามารดาก็ส่งให้ไปอยู่วัด ซึ่งปัจจุบันคือวัดนารายณ์มหาราชจังหวัดนครราชสีมาเพื่อฝากเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์ประหลัดตา ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดกลางในขณะนั้นณวัดกลางแห่งนี้เด็กชายวิริยัง มีความมุมานะในการเรียนบาลีไวยากรณ์เป็นอย่างมาก แต่ด้วยกฎระเบียบที่เคร่งครัดและมักจะโดนเพื่อนๆที่วัดนั้นกลั่นแกล้งอยู่เสมอ ทำให้เด็กชายวิริยังเคยหนีออกจากวัดมาแล้ว แต่เมื่อย้อนกลับมานึกถึงอาจารย์ประหลัดตาที่ท่านรักและให้ความเมตตามาโดยเสมอ ทำให้เด็กชายวิริยังกลับตัวและพยายามทำดีตั้งหน้าตั้งตาเรียนบาลีไวยากรณ์กับท่านอย่างตั้งใจหลังจากที่เด็กชายวิริยังเล่าเรียนบาลีไวยากรณ์กับท่านอาจารย์ประหลัดตาณวัดกลางได้สำเร็จแล้วบิดาก็ได้มารับกลับไปอยู่ที่บ้านณบ้านใหม่สำโรงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเพื่อให้มาช่วยเหลืองานที่บ้าน จนในวันหนึ่งได้รับการร้องขอจากนางสาวคลิปซึ่งเป็นเพื่อนผู้หญิงในหมู่บ้านเดียวกันที่เด็กชายวิริยังมีความสนิทสนมกันอย่างมากให้ช่วยเป็นเพื่อนไปวัดป่าสว่างอารมณ์เพราะต้องไปต่อมนต์กับพระอาจารย์กงมาจิระปุณโญทุกๆคืนเช่นเดียวกับคนอื่นๆแต่เนื่องจากวันนี้เพื่อนๆของเธอนั้นเสร็จธุระไปก่อนจึงได้ไปที่วัดกันหมดแล้ว นางสาวคลิปจึงขอให้เด็กชายวิริยังช่วยเดินไปส่งที่วัดป่าสว่างอารมณ์ด้วยความที่เด็กชายวิริยังยังไม่คุ้นเคยกับสำนักปฏิบัติธรรมกรรมฐานจึงทำให้ไม่เข้าใจในขนบธรรมเนียมเมื่อเข้าไปถึงศาลาวัดก็เข้าไปนั่งปะปนกับผู้หญิงที่กำลังนั่งต่อมนต์กันพระอาจารย์กงมาจึงกล่าวว่าวิริยังนี่เธอทำไมไปนั่งข้างผู้หญิงเธอนั่งที่นั่นต้องกราบก้นผู้หญิงมานั่งที่นั่งของผู้ชายทางนี้ด้วยความตกใจที่จะต้องเข้าไปนั่งใกล้พระอาจารย์เป็นครั้งแรก บวกกับการที่อยากจะกลับบ้านแต่ก็ไม่กล้ากลับเพราะกลัวผีสร้างความลำบากใจทั้งรำคาญและหงุดหงิดให้แก่เด็กชายวิริยังเป็นอย่างยิ่งเด็กชายวิริยังจึงมานั่งลำพึงในใจว่า เราจะไม่มาอีกแล้วนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบก็บังเกิดเหตุอัศจรรย์ใจปรากฏว่าจิตของเด็กชายวิริยังรวมสงบนิ่งลงพลันปรากฏมีอีกร่างหนึ่งเดินออกจากร่างกายเดิมลงจากศาลาเดินไปตามลานวัดและหยุดยืนอยู่ณบริเวณที่ปัจจุบันเป็นสถานที่สร้างอุโบสถ ปรากฏว่ามีลมชนิดหนึ่งพัดโชยเข้ามาสู่ใจ ทำให้เกิดความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตทันใดนั้นเองเด็กชายวิริยังถึงกับอุทานออกมาว่า คุณของพระพุทธศาสนายังปรากฏอยู่ถึงปัจจุบันนี้หรือ จากนั้นจึงเดินกลับมายังศาลาที่นั่งอยู่มองไปที่ร่างกายจึงนึกขึ้นได้ว่า เราจะกลับเข้าร่างเดิมได้ยังไง ทันใดนั้นเองก็พลันรู้สึกตัวขึ้นได้แต่นั่งลำพึงในใจว่า อัศจรรย์ใจซะจริงๆทำไมถึงดีอย่างนี้ นับแต่นั้นเป็นต้นมาเด็กชายวิริยังก็ได้เปลี่ยนนิสัยเก่าโดยสิ้นเชิง เริ่มเข้าวัดฟังธรรมจำศีลสวดมนต์ภาวนาเรื่อยมานับแต่วันนั้นเมื่ออายุได้14 ปีจากที่เด็กชายวิริยังได้รับรสพระสัจธรรมอันเกิดจากสมาธิ และการสวดมนต์ภาวนารักษาศีลก็ยิ่งทำให้เชื่อมั่นในคุณของพระพุทธศาสนายิ่งขึ้นเพิ่มความศรัทธาในการที่จะออกบรรพชาเป็นสามเณรเต็มกำลัง หลังจากที่บิดามารดาได้อนุญาตแล้วพระอาจารย์กงมาจิระปุณโญจึงได้นำบวชเป็นชีปะขาวและนำไปบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้16 ปีณวัดสุทธจินดาจังหวัดนครราชสีมาโดยมีพระธรรมทิติยานเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2478 หลังจากบรรพชาแล้วสามเณรวิริยังก็มาพักอยู่ที่วัดป่าสาลวันก่อน ซึ่งในขณะนั้นถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางของการเผยแผ่การปฏิบัติธรรมกรรมฐานโดยมีพระอาจารย์สิงห์ขันธยาคโมเป็นเจ้าอาวาสเพื่อความสะดวกในการทำหนังสือสุทธิจากนั้นจึงกราบลาพระอุปัชฌาย์กลับไปวัดป่าสว่างอารมณ์ตามเดิมเมื่อย้ายกลับมาวัดป่าสว่างอารมณ์แล้วสามเณรวิริยังก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างเข้มงวดเป็นอย่างมาก โดยมีพระอาจารย์กงมาจิระปุณโญได้เมตตาอบรมสั่งสอนวิชากรรมฐานส่งผลให้การบำเพ็ญความเพียรของสามเณรวิริยังได้พัฒนาขึ้นไปตามลำดับอย่างน่าพอใจนับเป็นความโชคดีอีกครั้งหนึ่งของสามเณรวิริยังเนื่องจากพระอาจารย์กงมามีกิจนิมนต์ไปกรุงเทพแต่ด้วยความเป็นห่วงศิษย์จึงนำสามเณรวิริยังไปฝากกับพระอาจารย์ฟั่นอาจาโลณวัดป่าสัทธารามอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เพื่อฝึกปฏิบัติข้อวัดต่างๆรวมถึงการปฏิบัติด้านสมาธิให้พัฒนายิ่งขึ้นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโล ได้ชื่อเป็นพระผู้มีพลังจิตแก่กล้าและที่สำคัญท่านก็ยังเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอีกด้วยนับแต่บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ประพฤติธรรมฝึกปฏิบัติกรรมฐานอุปถากรับใช้พระอาจารย์ อายุของสามเณรวิริยังก็ล่วงเลยมาเหมาะสมแก่การอุปสมบทเป็นพระภิกษุ พระอาจารย์กงมาท่านจึงเมตตาจัดเตรียมการอุปสมบทให้อย่างง่ายๆณวัดทรายงามบ้านหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีโดยมีพระปัญญาพิสารเถระเจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามกรุงเทพมหานครเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์กงมาจิระปุณโญเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระมหาทองสุขสุจินโตเป็นพระอนุสาวนาจารย์หลังจากอุปสมบทเป็นพระภิกษุได้1 พรรษามีความตั้งใจอย่างแรงกล้าอยากที่จะพบและศึกษาข้อวัดปฏิบัติและการทำสมาธิจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นอย่างมากจึงลบเล้าพระอาจารย์กงมาให้เมตตาช่วยนำไปฝากให้ประพฤติปฏิบัติกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตซึ่งในขณะนั้นท่านพำนักอยู่ที่วัดบ้านโคกตำบลตองโขบอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร แต่ในใจก็นึกกล้ากลัวเพราะได้ยินกิตติศัพท์เล่าลือมาว่า ท่านพระอาจารย์มั่นรู้จักใจคนจะนึกจะคิดจะทำอะไรทราบหมดท่านดุยิ่งกว่าใครๆทั้งสิ้นท่านเทศนาในธรรมปฏิบัติยอดกว่าใครๆทั้งนั้น ท่านปฏิบัติตัวของท่านเป็นตัวอย่างแก่ศิษย์อย่างยอดเยี่ยมท่านจะได้พระที่อยู่กับท่านถ้าหากทำผิดแม้แต่ความผิดนั้นไม่มากแต่เป็นเหตุให้เสื่อมเสีย แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติสมาธิที่หวังจะให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดแก่ตนเองและผู้อื่น ดังที่ได้ตั้งปณิธานไว้แล้ว ความกลัวทั้งหลายก็ไม่อาจเข้ามาขวางกั้นความมุ่งมั่นตั้งใจในการเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ ท่านผู้ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดแห่งยุคในด้านการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตลงได้เลยประกอบกับนึกถึงคำพูดของพระอาจารย์กงมาที่ได้เมตตากล่าวแก่ท่านว่าวิริยังหลวงปู่มั่นท่านเป็นปรมาจารย์และเป็นอาจารย์ของเราสมาธิทุกๆขั้นตอนหลวงพ่อได้สอนท่านไปหมดแล้วต่อไปนี้ท่านจะได้เรียนสมาธิกับท่านปรมาจารย์ท่านอย่าประมาท จงปฏิบัติหลวงปู่มั่นแบบถวายชีวิตท่านจะได้รับความรู้อย่างกว้างขวางยิ่งกว่าหลวงพ่อสอนอีกมากนักพบพระอาจารย์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่ ในที่สุดแล้วความปรารถนาของพระวิริยังก็สำเร็จผลดังตั้งใจณวัดบ้านโคกตำบลตองโขบอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร อันเป็นสถานที่มงคลที่ท่านได้พบกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต มีโอกาสอยู่ศึกษาพระธรรมวินัยข้อวัดและการปฏิบัติสมาธิกรรมฐาน และในขณะเดียวกันก็ได้รับหน้าที่อันสุดประเสริฐของตัวท่านเองคือการเป็นพระอุปถากรับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอยู่เป็นเวลาทั้งสิ้น4 ปีในช่วงเวลานี้เองที่ท่านได้มีโอกาสได้จดบันทึกคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอันสุดแสนประเสริฐและเป็นที่รู้จักกันในปัจจุบันอย่างกว้างขวางในชื่อหนังสือมุตโตไทยนอกจากการได้รับโอกาสให้เป็นพระอุปถากแล้วพระวิริยังยังได้รับโอกาสครั้งสำคัญสุดในชีวิตของท่านเองนั่นคือ การได้ออกเดินธุดงค์กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต2 ต่อ 2 โดยมีจุดหมายปลายทางที่วัดเลียบจังหวัดอุบลราชธานี อันจะเป็นสถานที่ถวายพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่เสากันตสีโลพระมหาเถระผู้เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นการเดินธุดงค์ร่วมกับหลวงปู่มั่นในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสอันสำคัญที่พระวิริยังจะได้ปฏิบัติสมาธิให้พัฒนามากยิ่งขึ้นรวมถึงได้มีโอกาสเรียนถามปัญหาข้อธรรมและข้อปฏิบัติต่างๆทั้งตื้นลึกหนาบางที่ได้นำมาสั่งสอนอบรมศิษย์ทั้งพระภิกษุสามเณรและฆราวาสจนถึงปัจจุบันนับเป็นการธุดงค์ที่ล้ำค่าสุดจะประมาณนำมาพรรณนาความได้เลยนับเป็นเวลากว่า4 ปีที่พระวิริยังได้อยู่อุปถากรับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและที่เคยได้อุปถากรับใช้พระอาจารย์กงมาอิละปุณโญผู้ที่ท่านนับถือว่าเป็นพระอาจารย์องค์แรกเป็นเวลา8 ปีรวมเป็นเวลากว่า12 ปีท่านได้ใช้โอกาสที่ได้รับนี้พยายามศึกษาพระธรรมวินัยข้อวัดและหลักการปฏิบัติสมาธิทั้งอย่างหยาบอย่างละเอียดตื้นลึกหนาบางจนเป็นที่แน่ใจแล้วในหลักการและแนวทางการปฏิบัติจึงได้กราบลาพระอาจารย์แสวงหาความวิเวกส่วนตัวตามแต่โอกาสจะอำนวยแม้พระอาจารย์ก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เช่นกันวิชาสมาธินี้เป็นวิชาที่เลิศและประเสริฐโดยแท้แต่หากจะรู้เพียงคนสองคนแม้เป็นสิ่งที่มีค่ามากเพียงใดก็คงต้องหายไปจากโลกนี้ในสักวันเมื่อมานึกถึงสิ่งนี้หลวงพ่อวิริยังก็บังเกิดจิตเมตตาอยากที่จะเผยแผ่วิชาสมาธินี้ให้แก่ชาวโลกสมดังปณิธานที่มั่นคงตั้งแต่ยังเป็นเด็กในระหว่างปีพ.ศ.
2529 จนถึง 2534 ท่านได้พำนักณวิทยาลัยสงฆ์น้ำตกแม่กลาง อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ทำให้ท่านได้มีเวลาทบทวนหลักการต่างๆที่ได้เคยไต่ถามอรรถปัญหาสมาธิ รวมทั้งคำแนะนำจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จึงได้เขียนเป็นตำราสมาธิขึ้นมาเรียกชื่อว่าหลักสูตรครูสมาธิ จากหนังสือที่ท่านได้เขียนมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการปราบผีปอบของท่านอยู่ว่ามีอยู่วันหนึ่งหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านนามนนี้เท่าไหร่นัก เกิดมีการลือว่าผีปอบกำลังอาละวาดและมีผีป่าเข้ามาผสมมีการตายกันไม่เว้นแต่ละวันชาวบ้านได้มีความเชื่อว่าผีอาละวาดจริงต่างก็มีความหวาดกลัวกันเป็นการใหญ่พวกชาวบ้านจึงได้ส่งตัวแทนมาหาพระอาจารย์มั่นขอให้ไปไล่ผีให้พวกเขาด้วยเมื่อตัวแทนชาวบ้านนั้นมีอยู่ 3-4 คนมากราบพระอาจารย์แล้วก็เล่าถึงเหตุเพศภัยที่พวกเขากำลังได้รับอยู่ให้ท่านฟังเมื่อท่านพระอาจารย์มั่นได้ฟังแล้วจึงบัญชาให้หลวงพ่อวิริยังได้ไปจัดการแก้ไขเรื่องพวกผีปอบอันที่จริงหลวงพ่อวิริยังก็เคยจัดการเรื่องผีๆมาหลายครั้งแล้ว มาคราวนี้ท่านอาจารย์มั่นก็มาใช้ให้ไปจัดการทั้งๆที่พระเถระอื่นๆที่มีความสามารถในทางนี้ตั้งหลายองค์ทำไมท่านจึงไม่ใช้ให้ไปจัดการแต่กลับให้หลวงพ่อวิริยังซึ่งขณะนั้นเป็นผู้น้อย มีพรรษาเพียง3 พรรษาเท่านั้นก็คงจะเป็นการทดลองความสามารถหรือดูใจว่าจะเชื่อฟังก็สุดที่จะเดา แต่ในขณะนั้นหลวงพ่อวิริยังก็เป็นผู้คอยดูแลอุปถากท่านตลอดเวลาก็เป็นห่วงจะได้ใครมาแทนการอุปถาก สำหรับผู้ใคร่อุปถากก็มีมากเพราะใครๆก็อยากอยู่ใกล้ชิดตัวท่านแต่โอกาสไม่ให้เท่านั้นเป็นอันว่าต้องเดินทางไปเพื่อจัดการกับผีโดยสามเณรไปเป็นเพื่อนหนึ่งองค์ไปพักอยู่ที่ป่าใกล้ๆบ้านนั้นมีพวกญาติโยมมาแผ้วถางที่อยู่เห็นเนินปวกพอที่จะพักชั่วคราวได้ ตกกลางคืนได้มีประชาชนมากันมากมายหลวงพ่อวิริยังสังเกตดูชาวบ้านที่มานั้นดูตื่นๆคล้ายๆจะตกใจกลัว เพราะทุกคนเกรงกลัวผีถึงมันจะไม่กินเรามันอาจจะกินลูกเรา เขาคงคิดว่าอาจารย์องค์นี้จะสู้ผีไหวหรือเพราะดูแล้วก็ยังหนุ่มเด็กอยู่เลยถ้าไม่ไหวพวกเราอาจจะถูกผีลุกหนักขึ้นแต่เขาก็ดูมั่นใจว่านี่เป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่นคงจะมีความสามารถจัดการกับผีได้ไม่งั้นท่านคงจะไม่ส่งมา ในค่ำคืนนั้นหลวงพ่อวิริยังได้แสดงธรรมให้ชาวบ้านฟังและให้เขารับพระไตรสรณคมแนะนำความเชื่อถือผิดต่างๆพอสมควรแล้วเขาก็พากันกลับบ้านตอนจะกลับหลวงพ่อได้เตือนพวกโยมว่า โยมคืนนี้อาตมาจะไล่ผีที่มีอยู่ในหมู่บ้านนี้จะเป็นผีปอบหรือผีอะไรจะไล่ออกให้หมด และขอให้ทุกคนจงบำเพ็ญภาวนาอย่างที่อาตมาสอนไว้โดยทั่วกัน และในคืนนี้ใครมีประสบการณ์อย่างไรให้มาบอกอาตมาในวันพรุ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจเมื่อวันรุ่งขึ้นพวกชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ได้มาเล่าความฝันและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นให้กับหลวงพ่อฟังว่า เมื่อคืนนี้สุนัขมันเห่าหอนกันตลอดคืน ทำเอาชาวบ้านนั้นไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทีเดียว ต่างก็เข้าใจว่าหลวงพ่อได้ใช้วิชาอาคมปราบผีแน่นอนแล้ว และเขาก็เล่าความฝันของโยมหลายคนที่ปรากฏเช่นเดียวกัน เขาฝันว่าพวกผีนับจำนวนร้อยพากันหอบลูกจูงหลานมีหน้าตาลักษณะต่างๆกันเดินออกจากหมู่บ้านนี้ไปพลางก็พูดกันว่าอยู่ไม่ได้แล้วโว้ยร้อนเหลือเกิน พวกกูก็อยู่กันมานานแล้วไม่เคยถูกใครบังคับมารังควานเลย คราวนี้กูสู้ไม่ไหวท่าทางของพวกผีพากันเดินหนีอย่างรีบร้อน และในความฝันเขาบอกว่าเวลาเดินก็เดินถอยหลังไม่ได้เดินไปข้างหน้าเหมือนกับคนเรามันเป็นการได้ผลรวดเร็วเกินคาดทำให้จิตใจของชาวบ้านนี้เกิดความเชื่อมั่นในตัวของหลวงพ่อมากทีเดียวและเขาทั้งหลายก็เชื่อแน่ว่า พวกผีมันไปกันแล้วจริงๆโดยอาศัยความเชื่อมั่นนี้ทำให้หมู่บ้านเกิดความสงบเงียบได้รับความสุขสบายอย่างยิ่งเพียงชั่วข้ามคืน บรรยากาศที่เคยคุกรุ่นด้วยความหวาดกลัวและหวาดระแวงด้วยความกลัวผีก็หายไปจากหมู่บ้านนี้อย่างกับปิดทิ้งในครั้งนั้นปรากฏว่าชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงได้ยินเสียงล่ำลือกันว่าผีออกจากบ้านนี้แล้วมันกำลังบ่ายหน้าไปทางโน้น หมายความว่าจะต้องผ่านหมู่บ้านใกล้เคียงเหล่านั้นต่างก็ตกใจ นึกว่าคงจะมาอยู่กับพวกเรากระมังจึงพากันมายังหลวงพ่อเป็นการใหญ่ หลวงพ่อก็พานั่งสมาธิและแสดงธรรมให้เขาฟังแต่พวกเขาได้พูดว่าขอให้ท่านช่วยส่งพวกผีให้พ้นหมู่บ้านของพวกเขาด้วยเถิดหลวงพ่อเห็นเป็นโอกาสดีเลยบอกว่าต้องมาฟังเทศน์ทำสมาธิภาวนา รักษาศีล พวกเขาเหล่านั้นก็ทำตามทุกอย่าง ซึ่งขณะนั้นจะให้เขาทำอะไรก็ยอม เป็นการให้พวกเขาได้รับธรรมจากหลวงพ่อมากทีเดียว จึงนับว่าได้ประโยชน์ไม่น้อยเลย และในเวลาอันรวดเร็วด้วย เมื่อได้ทำพิธีต่างๆเป็นการไล่ผีที่พวกเขาเข้าใจผิด จนรู้เหตุผลในเรื่องนี้ดีแล้ว อยู่กับพวกเขาได้ประมาณอาทิตย์เศษ เรื่องความวุ่นวายของผีปอบก็ได้สงบลง เป็นความยินดีปรีดาของชาวบ้าน หายความหวาดผวาแล้ว หลวงพ่อก็ลาพวกเขากลับมาที่บ้านนามน เพื่อพบกับพระอาจารย์มั่น เข้าประจำหน้าที่เป็นอุปถากตามเดิม